สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์อ้อยนะคะจะมาพูดถึง เส้น ตัดนะคะที่ข้อที่สองของนิ้วกลางนะคะ หากมีเส้นตัดเส้นใหญ่นะคะ ตามลักษณะดังรูปแบบนี้นะคะ ให้ทายว่านะคะ ให้ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่า อาจจะรับประทานอาหารที่เป็นพิษหรือยาพิษเข้าไปได้นะคะ อาจจะทำให้เป็นอันตรายแก่ร่างกายนะคะ หรืออาจจะถึงแก่ ตายได้นะคะ เนื่องจาก อาจจะไปกินของที่มีส่วนผสมของยาสั่งนะคะ หรืออาหารที่มีสารพิษนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้กับอาจารย์อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ